สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ พบกับช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ค่ะ พี่น้องค่ะ มาฮอดถึงงานแล้วค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในงานค่ะ มื้อนี้อยู่ปะทายโคราชค่ะ คนหลายคักค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห ป๊าด หม่องขายบัตรได้ต่อคิวกันค่ะพี่น้อง ป๊าด เป็นตาสะออนหลายค่ะพี่น้องค่ะ อาญาอีกค่ะพี่น้องมื้อนี้ เวทีเสร็จเรียบร้อยพร้อมทำการแสดงค่ะพี่น้อง โอ้ สะออนพี่น้องปะทายค่ะ หลายคัก
ถือดีๆ ลูก เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่น ถือดีๆ ไม่ได้กินนะ
ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องค่ะไปเบิ่งด้านในเนาะค่ะเนาะ ว่าคนหลายละไป
ประตูออกมานะครับ บัตรเก็บไว้นะครับ บัตรเอาไว้บนโต๊ะครับ อันนี้เป็นแจ้งแล้วครับ พามาแล้ว ผมเป็นคนอะไร
ราคา 120 บาทนะคะ บัตรผ่านประตู 120 บาท ผู้จัดถึงกับยิ้มเลยนะคะ คนหลายแฮงค่ะพี่น้องค่ะ
สองใบจ้ะ หนึ่งใบ อันนี้หนึ่งใบ
ผู้จัดยิ้มไม่หุบเลยนะคะ พี่น้อง โอ้ย ตาสะออนหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งด้านในนะคะ
ต้องลังเลใจนะครับเนาะ
2,000 บัตรขวามือนะครับ 2 บาท
แจ้งออกมาว่ารู้จักว่าผู้ใด
บรรยากาศด้านในค่ะพี่น้องอุ้ยอะแงะแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตาสะอ่อนหลายค่ะ พี่น้องเขาเริ่มทยอยเข้ามาหลายแล้วค่ะโอ้ตาสะอ่อนตาสะอ่อนพระทรายโคราชไม่ผิดหวังนะคะอบอุ่นทุกพื้นที่ค่ะพี่น้อง บัตรผ่านประตู120 บาทเด้อค่ะพี่น้อง ฝ่าวมาเด้อค่ะ สถานที่กว้างขวางแห้งค่ะ เวทีก็พร้อมทำการแสดงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฝนบ่มีค่ะพี่น้องปลอดฝนค่ะ
เอาใกล้ๆนั่นละวะมันจะได้ฟัง จะได้ฟังชัดๆตัว
คือได้ย้ายเนาะแม่
ดนตรีมันดังลำโพงมันสิดังโพด
บ่ค่ะแม่ป้าดเครื่องเสียงดังแห้งค่ะพี่น้องคุณแม่ได้ย้ายศาสตร์
ชวนไปบัวมาไม่มาวะ อันนี้ก็บ่ฟังบ่พร้อมกัน
แม่หวัดดีค่ะคือได้นั่งโต๊ะดีแท้คุณแม่
เอาแม่นั่งต่ำไม่ได้
อ๋อค่ะแม่โอ้ยมาจองหนาหานเลยบ่ค่ะแม่
เอ้ยขยับหนีเขาเรื่อยๆ
จ้า
เรานั่งสูง
จ้า
อันยังว่ามาเขาแล้วหรือมาเผาหุ้งมาเนาะ
มาแต่เว้นบ่ค่ะแม่มาแต่เว้นพุ่นบ่ค่ะ
หมอแม่มาจะพักที่บ้านแม่อยู่ใกล้
อ๋ออยู่ใกล้ๆบ้านใดค่ะแม่อยู่บ้านใด
ๆบ้านน้องเดินนี่แหละ
อ๋อบ้านน้องเดินค่ะเป็นงานหยังค่ะแม่นี่
เอาหนูมาเอาหนูไม่รู้ติหนูมายังไงนี่
หมอลำ
โอมามาดักงาน
ไทยสัมภาษณ์
บุญพเวท
บุญพเวท
เออแต่ว่าเขาจัดใหญ่ที่นี่เขาจัดใหญ่
ค่ะ ยิ่งใหญ่ค่ะ
หนูได้ไปเห็นในวัดไหมงั้น
ยังค่ะหนู
โอ้ยไปดูในวัดนี่เดี๋ยวไปถ่ายรูปเอาเนี่ยดอกไม้ที่เขาทำประดับไว้นั่น
พระเวทบุญกุมเขาใหญ่
ออกไปดูในลูกไปถ่ายรูปไปโชว์เขาเนี่ย
ค่ะ
เออ
คุณแม่
มัน
คุณแม่เป็น FC ผู้ใดค่ะในวงนี้
โอ้ยก็น้องอุ้งอิงนี่แหละ
FC น้องอุ๋งอิงนะคะ
นางอันเขาก็จัดไว้อยู่นู่นแหละที่จะลงแต่ดีฝนลงมา มันมาไม่ได้ก็เลยต้องย้ายมานี่ไง
อ๋ออันนี้ง่ายบ่คะแม่
จ้า
ส่วนถ้าบ่ย้ายอยู่
อุ้ยอยู่นี่ยังสวยงาม
ใช่ไหมคะ
จกสลากจก
บ่ได้
เออไปดูเนี่ยนะลูกมีเครื่องมีรถเครื่องไหมมีรถไปไหม
ค่ะ คะ
มีรถไปไหม
มีค่ะ
เออไปดูเลยไปดูเลย
อ๋อสวย
ไปถ่ายรูปไปโชว์เขาเนี่ย
จ้า
นี่มันเป็นของงานเด้ที่นี่เพราะฝนตกก็ย้ายมานี่
เอา ถ้ามาก็หมอลำหนูใช่ปะยังไงถ่ายเข้า
อันหนูมารถส่วนโตค่ะแม่หนูก็เลยมาค่ำมื้อนี้หนูก็เลยมาสาแต่ว่าไอ้หมอลำเขาก็พักอยู่ในวัดล่ะค่ะเขาเจ้าก็ลงหลายช่องอยู่เขาเจ้าก็ถ่ายหลายช่องอยู่ค่ะแม่
ไปดูดอกไม้ดอกอะไรสวย
บ่ค่ะหนูมาบ่
ๆมาค่
หนูมาบ่ทันหนูมาค่ำ
ำเอาพวกหมอลำเขาเล่นอยู่อะไร
เมื่อวานนี้อยู่ศรีบุญเรืองค่ะ เล่นหมอลำค่ะ
ที่เมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนอยู่ศรีบุญเรือง ไกลอยู่ค่ะแม่200กว่าโล
เออ มันไกลอยู่แม่ก็รู้
ค่ะ
แม่ก็รู้มันไกลจังว่าโอ้ไม่ใช่จะมาถึงนึกหมอลำพูดถึงเมื่อคืนนี่เขาเล่นอยู่ไกลมาถึงบ้านเราดื้อ
แม่เคยเบิ่งบ่ค่ะนี่ครั้งแรกบ่
เมื่อก่อนที่ยังไม่มีน้องนี่มาอยู่ก็เคย
อ๋อ
เออ
ค่ะแต่
ก็เคยประจำเมื่อก่อนแม่
แต่ครั้งแรกที่มาดูน้องใช่ไหม
ใช่
ค่ะเดี๋ยวน้องก็ check sound แล้วค่ะแม่นี่น้องจะขึ้น
จ้ะ
check sound แล้วเขาไปถ่ายรูปได้เด้อค่ะแม่ค่ะน้องเป็นกันเองค่ะน้องน่ารัก
จ้ะ เออก็ดูในโทรทัศน์ก็ดูเรื่อยเลย
ค่ะแม่ขอบคุณหลายๆค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนค่ะฝากพี่น้องติดตามในเด้อค่ะ ช่องนนชานนท์ลำเพลิน Official ค่ะ พี่น้องค่ะฝากอีกจักช่องหนึ่งแน่ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ